insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News หวิดปะทะ ภาคประชาชน บุกปักหลักหน้า ยู เอ็น แสดงพลังต้านกฎหมายควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชน จี้นายกและครม.ยกเลิก หวิดวุ่น ปะทะตำรวจ เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณเกาะกลางถนนราชดำเนินนอก หน้าองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เครือข่ายคัดค้านร่างกฎหมายควบคุมภาคประชาชน ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของเครือข่ายองค์กรภาคประชาสังคมต่างๆ นำโดยนางสุนทรี หัตถี เส้นกิ่งนางสาวจีรนุช เปรมชัยพร จากเครือข่ายรณรงค์รัฐธรรมนูญ นางสาวสุภาพรมาลัยลอย มูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อม หรือ เอ็นลอ นางนุชนาถ แท่นทอง เครือข่ายสลัมสี่ภาค นายเลิศศักดิ์ คำคงศักดิ์ นักปกป้องสิทธิมนุษยชน หัวหน้าพรรคสามัญชน นายสมบูรณ์คำแหง กปอพช.ภาคใต้และกลุ่มจะนะรักถิ่น จำนวน หนึ่งร้อย คน เพื่อคัดค้านพรบการดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไร และกฎหมายทุกฉบับที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชน ซึ่งเป็นกฎหมายที่จำกัดควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชน ในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็น สิทธิและเสรีภาพต่างๆกรณีร่างพรบควบคุมการรวมกลุ่มประชาชนของรัฐบาลที่เสร็จสิ้นกระบวนการรับฟังความคิดเห็นไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา และอยู่ระหว่างการประมวลและรวบรวมความคิดเห็นทั้งหมดโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เพื่อนำเสนอให้ครม.พิจารณานำเข้ารัฐสภาเพื่อเตรียมประกาศใช้เป็นกฎหมายในลำดับต่อไป ขบวนต่อต้านร่างกฎหมายทำลายการรวมกลุ่มของประชาชนที่ประกอบด้วยประชาชนจากหลากหลายภาคส่วนได้รวมตัวกันเพื่อคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้และกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกฉบับเหตุเพราะกฎหมายมุ่งเป้าควบคุมประชาชนที่รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมและองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไรซึ่งมีขอบเขตกว้างขวางอาจตีความได้ครอบคลุมทุกกลุ่มทุกองค์กรที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐนอกจากนี้ในร่างกฎหมายฉบับนี้ยังให้อำนาจรัฐสามารถเข้าแทรกแซงกิจกรรมต่างๆโดยการตรวจสอบบัญชีแหล่งทุนแหล่งที่มาของรายได้การใช้จ่ายขององค์กรและอื่นๆที่น่าเป็นห่วงคือการใช้อำนาจแก่ปลัดกระทรวงพม.ในฐานะนายทะเบียนมีอำนาจระงับการจัดกิจกรรมของประชาชนได้โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการศาล ยิ่งในประเด็นการบริหารเงินทุน พรบนี้ให้อำนาจปลัดพม.รวบเอาเงินทุนเพื่อสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของประชาชนมาไว้กับตัว และมีอำนาจอนุมัติหรือไม่อนุมัติได้ตามความเห็น โดยเงินส่วนนี้ไม่ต้องนำส่งคลัง เป็นงบประมาณแผ่นดินใดๆทั้งสิ้น หากพรบฉบับนี้และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการรวมกลุ่มทุกฉบับผ่านออกมา การรวมตัวของประชาชนจะยากลำบาก เต็มไปด้วยข้อห้ามที่คลุมเครือ เช่น การอ้างศีลธรรมอันดีของสังคม ความสงบเรียบร้อยของสาธารณะ เป็นเหตุในการระงับกิจกรรมเป็นต้น จึงขอเรียกร้องต่อนายกรัฐมนตรีและครม.ให้ยกเลิกมติครม.ที่ให้ความเห็นชอบในหลักการต่อรอง พรบองค์กรไม่แสวงหากำไร และกฎหมายควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชนทุกฉบับทันที เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที นายเลิศศักดิ์ คำคงศักดิ์ แกนนำ กล่าวปราศัยถึงกรณีข้อเรียกร้อง และเหตุผลที่มาทำกิจกรรมในครั้งนี้ จากนั้นได้กล่าวให้มวลชนขยับพื้นที่ชุมนุมไปถึงป้อมจราจรสน.นางเลิ้ง แยกมัฆวาน เพื่อรองรับมวลชนที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมเพิ่มเติม ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาเกิดเหตุชุลมุนขึ้น โดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้ใช้รถเครื่องขยายเสียง และกำลังมวลชน ผลักดันกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อมาตั้งแนว แล้วตั้งหมู่บ้านเพื่อปักหลักพักค้างคืน ทำให้เกิดการชุลมุนกันเล็กน้อย ประมาณ สิบ นาที ก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเลื่อนถอยมาอยู่ที่หน้าประตูทางเข้า ยู เอ็น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ